สวัสดีค่ะ ก็เข้ามาสู่ร้านวัดตุ้ยนะคะ ที่ Royal Garden นะคะ มีลูกค้าหลายคนที่อยากจะเปลี่ยนล้อของ Quad Roller Skate สลับมาใส่กับสเก็ตบอร์ดหรือว่าใส่กับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันนะคะ ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า วันนี้ตุ้ยก็มีรองเท้าคู่ใจของตุ้ยนะคะ ที่เป็น custom Dr. Martens นะคะ ใส่กับ plate Atom Falcon นะคะ แล้วก็ล้อเป็น Atom Pulse นะคะ ซึ่งเป็นล้อ Outdoor 78A นะคะ แล้วก็ขนาดของล้อเนี่ยอยู่ที่ 65 มิลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะใส่กันได้หรือเปล่า Hi guys, I have a lot of customer asking about switching the wheels between the quad roller skates to surf skates or skateboards. How would I gonna work out between the sizes? So today we're going to try on switching my Prowse Atom, which is the wheel size is an outdoor, which is 78A, 65 millimeters, and see how it fits into Yow skateboard. Yow skateboard is 76A, 49.5 millimeter, which is 66 times by 55 millimeters. So we'll see how it fits. อันนี้ถ้าเกิดเป็นสเก็ตบอร์ด Yow Surfskate นะคะ ก็คือขนาดล้ออยู่ที่ อันนี้ล้ออยู่ไกลนะคะ เป็น Ura Wheels 60 76A 49.5 นะคะ มิล ขนาดเป็น 66 คูณ 51 มิลนะคะ เรามาดูว่ามันใส่กันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองถอดล้อดู ลองเลยค่ะ So this is an old wheels from Yow skateboard. So you will see that the shape are way different. แล้วก็สังเกตนะว่าล้อเซิร์ฟสเก็ตยังไงก็กว้างกว่านะคะ เรามาดูล้อที่เมื่อเราไขล้อควอดสเก็ตเข้าไปนะคะว่า axle มันรับความต่างได้หรือไม่ So you will see here นะคะ that there's a lot of rooms in the bolt here. You see that you have to screw all the way down until the bottom. But as you can see here, it still gives some room wiggle here. So you need to screw very very end. ก็คือจริงๆมันก็ใส่ได้นะคะเท่าที่ดู แต่ว่าก็คือต้องไขลึกลงไปมากจนสังเกตว่าก้านเนี่ยมันโผล่มาเลยเห็นไหมคะ ก็คือใส่ได้นะคะถ้าอยากจะใส่ แต่ว่าก็คือไซส์ล้อก็จะเล็กลง แล้วก็ในส่วนของความต่างที่ว่าแขนรับน็อตนะคะ แล้วก็ตัววงเนื่องจากว่าความแคบของวงข้างในมันบุ๋มเยอะกว่านะคะ พื้นที่ในการแขวนล้อลงไปเนี่ยมันน้อยกว่าทำให้ต้องไขลึกลงไปอีกนะคะ ถ้าไงก็ถ้าสรุปก็คือมันใส่ได้นะคะ มันใส่ได้แต่ว่าต้องไขลงไปเยอะมากค่ะ คือต้องไขจนก้านข้างในอะค่ะ มันปูดออกมาเยอะมาก มันเว้นช่องมาเยอะมากเห็นไหมคะ ถ้าไงก็ลองดูนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายางเล็กลงแล้วพอเวลาวิ่งมันจะรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าไงก็ถ้าคนไหนลองแล้วก็ inbox มาแจ้งมาลองคอมเมนต์ดูได้นะคะ แชร์ไอเดีย บ๊ายบายค่ะ